ค่ะ ตอนนี้เนาะเริ่มอัดแล้วนะคะ เอาไว้สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เข้ามาฟังวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีคนถามอีกนะคะ เวลานักศึกษาเข้ามาในวันที่ 23 นะคะ 23 24 25 ตอนเช้า ให้พวกเราไปลงทะเบียนนะคะที่ ในห้องสัมมนานะคะ ครูจะเปิดลงทะเบียนไว้ให้ นะคะ ไปที่งานของชั้นเรียนแล้วก็จะมีลงชื่อสัมมนานะคะ จะเป็น Google Form หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้นักศึกษาใส่คำนำหน้าชื่อสกุลนะคะ เลือกระดับชั้นนะคะประถมมต้นมปลาย ใส่รหัสนักศึกษา แล้วก็ กลุ่มนะคะ ว่านักศึกษาเป็นนักศึกษากลุ่มไหน มีใครไม่ทราบว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนมีไหมคะ แล้วก็กดส่งนะคะลูก มันจะต้อง ทำทั้ง 3 วัน นะคะ 23 24 25 ครูเปิดให้เวลา 7 โมง ตอนนี้ในมือถือของหนูจะดูไม่ได้ เพราะครูตั้งไว้ตามวันที่นะคะ แล้วก็ ให้ทำแบบฝึกหัดนะคะ วันแรกวันที่ 23 หนูจะเห็นแบบทดสอบ คือบทที่ 1 บทที่ 2 และบทที่ 3 นะคะ เวลาหนูกดเข้าไปในมือถือของหนูนะคะ จะมีคลิปวิดีโอให้ดู 1 คลิป แล้วก็แบบสรุปเนื้อหานะคะ จริงๆแบบสรุปเนี้ยมันเหมือนกันทุกบทเลย หนูจะคนที่จะปริ้นนะคะ ก็ เอาจากบทไหนก็ได้ไปปริ้นแล้วก็ปริ้นมาทั้ง 7 แผ่นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกันครูแนบไปเฉยๆนะคะ นักศึกษาดูคลิปวิดีโอนะคะ ตามหัวข้อเรื่องที่กำหนดนะคะ อย่างเช่นเรื่องที่1นะคะ คุณธรรมจริยธรรมหนูก็ไปดูอันเนี้ยแต่ละคลิปเนี่ยก็ไม่ได้ยาวมากนะคะ เรื่องที่1จะเป็นเรื่องน้ำเต้าหู้อย่างนี้ค่ะ หนูดูให้จบแล้วก็ไปสรุปนะคะ ไปสรุปตามแบบ ไปสรุปตามแบบ แบบจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ใครที่มีเครื่องปริ้นก็ปริ้นออกมา ใครไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ ใช้กระดาษเปล่ากระดาษสมุดฉีกนะคะ เขียนหัวข้อตามนี้ เขียนด้วยลายมือตนเองห้ามพิมพ์นะคะ ชื่อสกุลสกุลระดับรหัส เรื่องที่1เรื่องคุณธรรมจริยธรรม สรุปเรื่องย่อที่ตัวเองได้ดู จากเนื้อหานะคะ เสร็จแล้วข้างล่างสิ่งที่นักศึกษาสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตจากเรื่องที่ดูจากเรื่องที่1นะคะ มันมีทั้งหมด 7 เรื่อง วันแรกครูให้ทำ3เรื่อง นะคะ เรื่อง ก็ทำเลยค่ะทำแป๊บเดียวเนี่ย แต่ว่าอยากให้ตั้งใจทำนิดนึงแต่ละบท 20 คะแนนนะคะ พอสรุปแล้วครูจะเฉลี่ย เฉลี่ยคะแนน นะคะตัดผ่านที่ 60% นะคะ นี่
ค่ะ
27เนี่ยมันจะไปโผล่ที่25นะลูก แล้วก็วันสุดท้ายทำแบบประเมินความพึงพอใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีแค่นี้ในการสัมมนาง่ายๆลูก ไม่ซีเรียสแต่ว่าต้องส่งแค่นั้นเอง มันจะมีปัญหาคือที่ผ่านมาเนี่ยมีบางคนก็คือ
ส่งทางไหนครับอาจารย์
เห็นไหม ตอบเป็นรอบ3แหละ ทำเสร็จภายในวันที่25ก็ดีแต่ถ้าหนูทำไม่ทันขยายเวลาให้อีก2วันเป็นวันที่27ถ้าหลังวันที่27ใครยังไม่ทันอีกให้พักส่วนตัว ใครที่มาทีหลังส่งช้าก็จะมีการตัดคะแนนคุณธรรมบ้างเพราะว่าเพื่อนเขาส่งไว พยายามอย่าลอกกันโดยเฉพาะนักศึกษาทหารมีหน่วยหนึ่งขอเข้ารุ่นหนึ่งนะคะ มันมีปัญหารอบที่แล้ว
อาจารย์คะ
ค่ะ
ถ้าเราแคปหน้าจอเราไปเขียนใน iPad เอาได้ไหมคะแต่เป็นลายมือตัวเอง
ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเวลาส่งนะคะให้เขียนเสร็จแล้วเนี่ยให้ถ่ายภาพหรือสแกน PDF นะคะแล้วเพิ่มงานเข้ามานะคะเพิ่มงานเข้ามา ครูก็จะเอามาตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ นักศึกษาก็ ทำ3วันแค่นั้นเองแล้วก็การพบปะครูนะคะจะมีวันที่23ครูจะเปิดห้อง 8:30 น.ทบทวนอีกรอบได้ไหมคะ เดี๋ยวจะเอาวิดีโอให้ดูแล้วลูกเนาะ
พบครู พบครู23
23นะคะ23 24จะเปิดห้องประชุมแบบเนี้ยเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ใหม่นะคะ ครูจะเปิดห้องประชุม 8:30 น.
รับทราบครับ
ค่ะพวกเราเข้ามาแบบนี้นะคะแล้วครูจะเชิญผอ.หรือผู้แทนเข้ามาเปิดการประชุมอย่างเป็นทางการเวลานักศึกษาเข้าก็อาจจะตอนที่ผู้ใหญ่พูดหรือหนูเข้าอบรมหนูก็อาจจะแคปรูปภาพไว้เป็นหลักฐาน ว่าหนูมาสัมมนานะคะเผื่อมีปัญหาภายหลังเนาะอาจจะเก็บภาพไว้ว่าหนูเข้าสัมมนาแล้ว แต่ว่าการที่มาประชุมแบบ
ค่ะ
รับทราบ
นี้ไม่ได้หมายความว่าหนูจะผ่านการสัมมนาการผ่านสัมมนามันจะอยู่ที่การส่งงาน เป็นลำดับแรกเพราะครูประเมินจากคะแนนการเขียนของหนู นะคะตัวนี้ครูจะเอาไปประเมินคุณธรรม นะคะแล้วก็การตรงต่อเวลาของนักศึกษาด้วยแล้วพวกเราจะได้มาพบปะกันเพราะว่าครูกับนักศึกษาไม่ค่อยได้เจอกันนะเนาะปกติสัมมนาเนี่ยสนุกมากเลยนะคะสมัยก่อนเนี่ยค้างคืนด้วย นะคะมีแบบมีเกมมีอะไรให้เล่นอย่างเงี้ยแล้วมีวิทยากรมาสนุกสนานมากพวกเราจะได้เพื่อนใหม่เยอะเลยแต่ว่าด้วยสถานการณ์ก็จะต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ดูแลตัวเองนะคะอย่าให้เป็นโควิดมีใครไม่รอดแล้วมีไหมคะ
กิตติภพเลยครับ
เดี๋ยว
หลายซีซั่นแล้วไม่น่ารอดแล้วนะรอดกันน้อยแล้วแหละ ก็ไม่เป็นไรดูแลตัวเองนะคะ ก็พวกเราก็ใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปสอบ N-NET อะไรกันนะคะ ก็จะมีแล้ววันที่ 23 เนี่ย8ครูจะเปิดห้องประชุม 8:30 นะคะก็คุยไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ใหญ่จะคุยเสร็จก็ที่ถามว่าถึงกี่โมง ก็ไม่น่าจะเกิน 9:30
ค่ะ
10 โมงก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยให้ไปทำงาน แต่ว่าถ้าใครที่มีงานระหว่างนั้นนายเรียกหรือต้องทำงานก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่ว่าไม่ใช่หายไปหมดเลยเหลือครูกับผอ.2 คนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะลูก นะก็อยู่เป็นเพื่อนครูก่อนนะลูกนะ แล้วก็มันจะมีปัญหาคือรอบนี้วันที่
ได้จ้าเดี๋ยวทำข้อสอบเป็นเพื่อน
<laughs> โอเค วันที่ 24 คร
ครูคะหนูอูอกจาก ขอโทษนะคะครูคะหนูออกจากห้องก่อนได้ไหมคะพอดีงานเข้าเยอะมากเลยค่ะ
อาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ วันที่ 24ได้ค่ะได้ค่ะ
ขออภัยเดี๋ยววันจริงหนู เดี๋ยววันจริงหนูต้องหนูมาฟังค่ะขอบคุณค่ะ
วันที่ 24 นะลูก ครูจะต้องพาตัวแทนของนักศึกษาสถาบันการศึกษาทางไกลไปประกวดร้องเพลง ที่ครุสภากระทรวงศึกษาธิการพวกนักศึกษาสถาบันทางไกลเนี่ยชนะเลิศระดับภาค
อืม
แล้วก็เป็นตัวแทนของภาคไปประกวดระดับประเทศ ครูเป็นคนดูแลทีมนักร้องนักแสดง ครูก็เลยต้องพานักศึกษาไป ครูจะให้ครูแอนมาเป็นคนคุมห้องเรียน ก็อาจจะมีการครูก็อาจจะเข้ามาพูดคุยกับพวกเราอาจจะไม่นานมากนะคะ แล้วก็จะมีพี่แอนเข้ามาดูแล แล้วก็จะบอกพวกเราว่าวันที่ 25 วันสุดท้าย ขออนุญาตไม่ประชุม โอเคไหมคะ วันที่ 25
โอเคค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ครูก็ ค่ะ วันที่ 25 ครูก็ต้องไปครุสภาเหมือนกัน
แบบนี้ว่ะ
เพราะว่าคาดว่าถ้านักศึกษาเราเนี่ยชนะเลิศจะต้องขึ้นรับรางวัลวันที่ 25 ด้วยนะคะ ครูก็เลยต้องไปกระทรวงอีกวันหนึ่ง คือ 24 25 อยู่กระทรวงนะคะ แต่ว่าวันที่ 24 ยังเปิดห้องนะคะ
โอเคค่ะ
เปิดห้องให้พี่แอนเข้ามาคุมห้อง แล้วก็พี่แอนมีเรื่องจะพูดคุยกับพวกเรานะคะ พี่แอนที่ดูแลกปชให้เราค่ะเนาะพวกหนูอาจจะต้องถามเรื่อง
ค่ะ
Mnet เรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็เดี๋ยวครูจะเข้ามาพูดคุยกับพวกเราด้วย แต่ว่าอาจจะไม่นาน
อ๋อ
วันจันทร์นะคะ พวกเราก็ทำงานด้วยเนาะ ตอนนี้มีใครจะถามอะไรไหม
นี่ค่ะ
มีใครสงสัยถามเลยค่ะ เพราะว่าเรานานๆเจอกันทีคุยได้
ค่ะ
พอดีว่าหนูเช็คชื่อสอบเอเน็ตอะค่ะเราไม่มีรายชื่อ
ก็ วัน วัน
อันนั้นต้องคุยกับทะเบียนแล้วล่ะลูก
ค่ะเขาบอกว่าต้อง
การที่เราค่ะ
เดี๋ยวรอให้ทุกคนสอบเอเน็ตเสร็จก่อนแล้วหนูค่อยไปสอบ
ใช่ค่ะ ใช่
e-exam แทน
การที่เรา ไม่มีชื่อ NNET เนี่ยมันมีหลายกรณีนะคะ คือคนที่คาดว่าจะจบไม่ใช่ว่าจะมีชื่อ NNET ทุกคน ถ้าเราลงทะเบียนช้าหลังจากที่เขาส่งชื่อไปแล้ว
ค่ะเขาบอกว่ามันตกหล่นก็เลยให้เขียนใบคำร้องไป
หนูก็จะไม่มีชื่อ ถ้าหนูเคยมีชื่อเทอมก่อน เทอมนี้หนูก็ไม่มีชื่อ หนูต้องเขียนคำร้องสอบ e-exam อะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
e-exam มันต้องเป็นการสอบหน้าจอเหมือนสอบใบขับขี่อะไรพวกนี้ก็เรื่องพวกนี้ติดต่อทะเบียนได้ แต่ว่า วันเสาร์เนี้ยครูจะให้อาจารย์นวรัตน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราหัวหน้าฝ่ายทะเบียนนะคะ หลังพิธีเปิดก็จะให้อาจารย์นวรัตน์คุยกับพวกเราเกี่ยวกับงานทะเบียนเรื่องขอจบเรื่องเอ็นเรื่องการแต่งกายสถานที่สอบ
ค่ะ
ทุกอย่างนะคะเตรียมพร้อมในการที่จะจบหลักสูตร
ค่ะ
เพราะว่าสัมมนาก่อนจบก็คือคนที่จะจบนะคะ
โอเค
อาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะ
สัมมนานี้ได้คะแนนกพชไหมคะ
ได้กปชไหม หนูยังไม่ครบเหรอลูก
ยัง
ยังไม่ครบเหรอคะ
ใช่ค่ะยังไม่ครบค่ะ
ขาดเยอะไหม
เยอะมาก
ครบแล้วครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา การสัมมนาเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้กปชแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ก็อาจจะให้ทำรายงานอะไรเข้ามารายงานเรื่องการศึกษา เรียนรู้จากการสัมมนาอาจจะต้องมีการสรุปงานให้ครูอีกต่างหากอะไรเงี้ยสำหรับคนที่จะขออีก30ชั่วโมงเนาะ จากการสัมมนาจะต้องมีสรุปงานส่งครูเพิ่มนะจ๊ะ โอเคไหม
ค่ะ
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 เพราะว่าปกติเราสัมมนาไม่ได้เราก็จะต้องเป็นทำเป็นรายงานการศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง นะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีกันแล้ว ใครที่ไม่เข้าใจเรื่องการใช้
ค่ะ
Classroom เดี๋ยวให้เพื่อนออกห้องไปก่อน เดี๋ยวครูสอนรอบสองก็ได้นะจ๊ะ ตอนนี้ใครจะถามอะไรอีกไหม
วันที่ 25นี่ไม่ต้องเข้าสัมมนาใช่ไหมคะ
ลวินอยากถามอะไรอาจารย์ถามเลยนะ
คะ
ที่25นี่ไม่ต้องเข้าสัมมนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ25ขออนุญาต
เอ้ย
ค่ะวันที่25พอดีคณะครูเนี่ยจะประชุม
เข้าคันรูมยังไงครับอาจารย์
อาทิตย์ละคนครับลูก วันที่25เอา25ก่อนนะ25ก็คือพวกเราประชุมแค่23 24โอเคไหม
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
ครับ
24ก็คือไม่
โอเค
แล้วก
ต้องและ
ค่ะ
ทำงานของหนูแต่เช้า
็ 25
ไปลงชื่อวันที่ 25ทำแบบฝึกหัดบทที่6 ที่7แล้วทำแบบประเมินความพึงพอใจจบเลยค่ะแล้วคะแนนทุกอย่าง
ก็คือ อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
คะแนนที่หนูสอบครูจะแขวนไว้ที่โน้ตของกลุ่ม วุฒิบัตรในการผ่านการอบรมครูจะส่งไปให้ทางอีเมลที่นักศึกษาทำใช้ในห้องคลาสรูมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะเข้าใจครับ
จ้ะ มี เรื่องคลาสรูมเอาไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะสอนอีกรอบนึงขออนุญาตให้คนอื่นถามก่อน ไม่
อาจารย์คะ
ค่ะ
เรื่องสอบ N-NET เราจะเช็คได้ที่ไหนคะว่าเรามีชื่อไหม
ประมาณอีกวันสองวัน จะส่งชื่อให้
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรอฝ่ายทะเบียนนิดนึงนะคะ ตอนนี้ชื่อมาแล้วแหละแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ขอไปตัดช่องที่มันไม่อย่างเช่นหมายเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะเผยแพร่ ก็อยากจะให้เหลือแต่ชื่อนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่สำคัญมากเนาะ ก็เดี๋ยว
ครูคะ
ค่ะอภิญญาค่ะ
คือ พอดีว่าเหลือกพชอีก15คะแนนเนี่ยอันเนี้ยมันจะรวมได้ไหมคะที่สัมมนาค่ะ
การสัมมนานะคะ ถ้าใครอยากได้ชั่วโมงกพชเดี๋ยวครูจะมีแบบสรุปการสัมมนาส่งให้
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ โอเค
ครูคะ
ค่ะ
หนูพอดีว่าหนูลงเรียนภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่ามันสอบเสร็จตอนประมาณเดือนกันยาตุลาค่ะซึ่งหนูก็คาดการณ์ว่าประมาณนั้นมันจะสอบปลายภาคเสร็จนะคะหนูก็เลยอยากทราบว่าสามารถส่งกบชย้อนหลังแล้วไปรวมได้ไหมคะเพราะว่าหนูจบเทอมนี้นะคะ
ยัง ฟังเนี่ย
ก็ หนูจบเมื่อไหร่ หนูทำทุกอย่างครบกระบวนการเมื่อไหร่
จบเทอมนี้
หนูค่อยยื่นจบได้อะค่ะลูก
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะ ค่ะ จิราพรว่าไงคะ มีใครจะถามไหม อ่ะ พัฒนันถามไหมคะ
กิติภพเข้าใจไหม
มีใครจะถามอะไรอีกไหม
หนูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะมั้ง
ไม่ต้องขออนุญาตก็ได้เข้าห้องน้ำ
กิติภพถามครูได้เลยนะกิติภพ
อ่า